Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือใน EP นะผมจะมาพูดถึงสเปคอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Realme นะฮะนั่นคือ realme 12 Pro Plus 5G นั่นเองนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับไป หลังจากที่มีข่าวลือมาอย่างยาวนานนะครับ ล่าสุดเนี่ยทาง Realme นะครับผมก็ยืนยันนะครับว่า Realme 12 Series นะฮะสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทางค่าย Realme นะฮะจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งเปิดตัวในวันนี้นะผมนั่นก็คือวันที่ 29 กุมภาพันธ์นั่นเอง โดย EP นะผมจะมาพูดถึงสเปคของตัวท็อปนะผมนั่นคือ realme 12 Pro Plus 5G เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องก่อนนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ 8.75 มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 196 กรัมนะฮะ วัสดุของตัวเครื่องนะฮะ ด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ ส่วนฝาหลังตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นหนังวีแกนนะครับ ตัวเครื่องนะผมรองรับซิมแบบ Dual SIM นะผมแล้วก็รองรับเครือข่ายแบบ 5G นอกจากนี้นะฮะตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP65 ด้วยนะครับ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ realme 12 Pro Plus 5G นะฮะจะเป็นหน้าจอแบบ Curve นะฮะโดยให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED ความละเอียดระดับ Full HD Plus มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz สีสันของหน้าจอนะผมให้มามากถึง 1,000 ล้านสี ความสว่างทั่วไปนะผมจะอยู่ที่ 800 nit ส่วนความสว่างสูงสุดนะผมจะอยู่ที่ 950 nit นะฮะ รองรับช่วงขอบเขต DCI-P 300%นะครับ ค่า PWM Dimming นะผมอยู่ที่ 2,160 Hz อัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ 93% ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ 394 ppi นะครับ ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน14 ครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน5.0 นะครับสำหรับชิปเซ็ตนะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่ของ Qualcomm Snapdragon 7s Gen 2 นะฮะ บนสถาปัตยกรรมระดับ 4 นาโนเมตร GPU Octa Core นะฮะ GPU จะเป็นของ Adreno 710 ตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้นะฮะ สำหรับหน่วยความจำภายในนะผมมีให้เลือกทั้งหมด 2 ขนาดด้วยกันนะครับโดยรุ่นแรกนะผมจะเป็น RAM 8 ROM 256 นะฮะ รุ่นท็อปนะผมจะเป็น RAM 12 ROM 512 GB นะฮะ นอกจากนี้นะฮะ ตัวเครื่องยังสามารถเพิ่มแรมได้อีก 12 GB นะครับผมผ่าน Dynamic RAM นะครับ รวมเป็น 24 GB มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังของ realme 12 Pro Plus 5G นะฮะ รุ่น Pro Plus นะครับ แน่นอนนะครับผมว่ากล้องเนี่ยก็ต้องเป็นระดับที่แบบท็อปๆไปแล้วนะฮะ โดยกล้องหลังของ realme 12 Pro Plus 5G นะครับผมจะติดตั้งกล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว โดยความละเอียดของเลนส์หลักนะผมจะอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 1.8 นะครับ เลนส์นะครับผมมีขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 1.56 นิ้ว เป็นเลนส์แบบ Multi Directional นะครับ รองรับระบบ PDAF แล้วก็มี OIS กันสั่นนะฮะ ส่วนเลนส์ที่ 2 นะผมจะเป็นเลนส์ Periscope Telephoto ความละเอียดจะอยู่ที่ 64 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.8 นะฮะ ขนาดของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ 2 นิ้ว รองรับระบบ PDAF มี OIS กันสั่นนะฮะ ซูมแบบ Optical นะครับผมได้สูงสุดถึง 3 เท่า ตัวสุดท้ายนะผมจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะฮะความละเอียดจะอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.2 มุมมองของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ 112 องศา ขนาดของเลนส์นะครับผมจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 30 frame rate แล้วก็ 1080p 60 frame rate นะครับ การถ่ายวิดีโอของกล้องหลังนะผมมี EIS กันสั่นมาให้นะฮะสำหรับกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.4 นะครับ กล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับสำหรับลำโพงนะครับผมเป็นลำโพงคู่นะฮะรองรับเสียงแบบสเตอริโอ นอกจากนี้นะผมยังรองรับเสียงแบบ Hi-Res Audio Dolby Atmos แต่น่าเสียดายนะผมตัวเครื่องไม่มีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้ ลำ Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 แล้วก็ Wi-Fi 6 Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน5.2 พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นะครับสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่บริเวณหน้าจอ แบตเตอรี่เนี่ยผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 67 วัตต์แบบ SuperVOOC Charge นะครับโดยสเปคบอกว่านะผมชาร์จ 50% นะผมจะใช้เวลาทั้งหมด 19 นาทีสำหรับสีที่เปิดตัวนะครับผมมี 2 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Submarine Blue นะครับผมแล้วก็ Navigator Beige นะครับสำหรับราคาที่เปิดขายในประเทศมาเลเซียนะฮะ โดยเริ่มต้นที่รุ่น RAM 8 ROM 256 นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 13,690 บาทนะครับส่วนรุ่นท็อปมาผมอย่างรุ่น RAM 12 ROM 52 GB นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 15,990 บาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ realme 12 Pro Plus 5G นะครับ ต้องมารอดูอีกทีนะครับว่ามือถือรุ่นนี้นะผมจะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่า และถ้าเข้ามาจำหน่ายเนี่ยราคาจะถูกเหมือนประเทศมาเลเซียไหม อันนี้ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย